สบายดีทุกคน มื้อนี้บ่ได้ออกไปทางใด ยังคางาน ซอยงานแต่งหลานสาว อยู่บ้านปะเสียเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อเริ่ม ดองอีกประมาณหนึ่งทิศหนึ่งพุ่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องมาเกี่ยมห้าง ห้างหรือว่าบ่อนที่ว่าเขาเจ้าอยู่ทางฝ่ายเขยนะ แต่เมื่อว่ามื้อนี้เราก็ต้องจัดสถานที่ให้แล้ว ตอนนี้พี่น้องก็ได้พากันเฮ็ดเวียกซอยขุดคุ้มแพก หาค้นหาซ้ำกับเถียงนาของบ่ Hieng เลย
เดิกนะ
เอาหกเสา
เอ้ยไม่เป็นไอ้กี้
แล้วงานมันจะเป็นจังไดนั่นก็
ลัดล้วนพึ่งพัวไทย
ให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิป อีกตอนต่อไป เพราะว่าตัวนี้เป็นแค่เริ่มต้นซื่อๆ ฮีตของเผ่ามังกรแม่นเขาเจ้า ต้องได้เฮ็ดห้างหรือว่าเรือนแบบนี้ให้ทางฝ่ายเขยเขาอยู่ มันบ่คือกับฮีตผู้ไทยหรือว่าฮีตของอันคนลาวที่ว่าเขาเจ้าจัดโต๊ะตั้งแล้วก็แล้วไปนะ คนน้อยหลาย ก็สิอยู่ในเรือนนี่แหละ เรือนที่ขนาดห้าคูณห้า ส่วนที่เหลือก็ขึ้นไปอยู่เรือนใหญ่ตัวนี้เป็นเรือนของ เอื้อยกกของบ่ Hieng แท้ๆเลย เอื้อยเอื้อยกก เป็นบ้านของเอื้อย มาซอยงานของ หลานสาว หลานสาวอายุก็ประมาณสิบสาม สิบสี่ปีนั่นแหละแต่ว่าเขาก็เผาจากสร้างครอบครัว กามันห้ามบ่ได้เด็กน้อยซุมื้อนี้
เกะไอ้โชดเนี่ยนะ
นักเลงเลยนะ นักเลงทั้งสองอย่างนะ เออเดี๋ยวบอกให้ นี่พี่ก็ช่วยกันปรุงเลย ดองกินเลยเหรอ เฮียเราเติมเบียร์เรท อันดองที่ตาตอดองที่ตาบิรบึงบิรบึงเลยเจ้าเลย แกช่วยพี่ดูถูกเตะหรือ ตาจับถูกเตะ
นี่นี่มันเกะกันไหนนี่เฉลยไม่เฉลยมันตนามไปดวง นี่กันไหนนี่
ต้องขุดลึกได้ เพื่อที่ว่าเวลาเขากินเมา เมาเหล้าเมาเบียร์จนมันสิลมแต่ส่วนหลายแถวเขตนอกเขาเจ้าก็บ่ได้เน้นเบียร์เน้นเหล้าเป็นหลัก นั่นล่ะต้องขุดลึก ลึกประมาณสี่สิบห้าสิบเซน มันจึงสิมันนะนะมันจึงบ่ล่มเวลาหลายคนอยู่ เสาก็ต้องเอาเสาที่ว่ามันใหญ่
Đó lệnh của chuột rồi. Vì là
ย่างไปเบิ่งงัวก่อน เพราะว่างัวของ บ่ Hieng กะ ไว้ให้เอื้อยเลี้ยงนะเอื้อยเลี้ยงอยู่บ้านประเสียนี่แหละ งัวอยู่บ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเลี้ยงตลอดนะฤดู บ่ว่าฤดูใดก็เลี้ยงตลอด บ่คือทางบ้านบ่ Hieng เขาเจ้าจะบ่เลี้ยงยามนี้นะ เพราะว่าเท่านั้นนะ ส่วนหลายแม่นบริษัทยังเข้าบ่ถึง บริษัทไม้วิกบริษัทยางพารา ถ้ามีบริษัทจำพวกนั้นแหละก็เราต้องเลี้ยงงัวทุกฤดูเลย เพราะว่าคันเราบ่เลี้ยงแหละมันเข้าสวนเขาเจ้านะเขาเจ้า ยิงทิ่มเขาเจ้าพันทิ่มมันนะ นี่คืองัวของบ่ Hieng ที่ว่าให้เอื้อยเราเลี้ยงให้ แต่ว่ามีสามเจ้านี่นะมีทั้งงัวอ้าย อยู่ในบ้านนั่นแล้วก็งัวเอื้อยเอง มันฉลามตะแกงให้พัน
Sedang tekengnya.
ตะแกงอะไรฉลาม
Keng thấy
อืม
khi văn lắm.
ตะแกงบาร์ลำ ตะแกงมุชมุนล่ะ ถามหลานแล้วว่าบ่ฮู้ว่าจักโต บ่บ่ฮู้คือกัน Hieng ว่างัวงัวงัวของบ่ Hieng เองจักโตนะ <laughs> เก็บเก็บ จุบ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 เขางามนะ <laughs> มักเกลือเลยงัวแต่ละตัว งัวถึก ตัวนี้ก็งัวถึก ตัวใดเนี่ยถึกถึกมีหลายตัวนะ ตัวแม่นำโอ้ บ่ลุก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 บ่กวนละบ่กวนละ งัวของของ Hieng นี่ก็ประมาณอยู่สิบปลายโตนั่นแหละ แต่บ่ฮู้ว่าปลายมันจักโต เพราะว่าโดนโดนได้มาเบิ่งเทื่อหนึ่งปีนี้ขายออกสองโต ตัวหนึ่งน่ะมัน มันบาดบ่อิหยังนี่แหละแม่ว่าย้านปัวบ่ได้ก็เลยว่า ขายทิ่ม และตัวหนึ่งมันใหญ่ มันใหญ่ขายหกล้านสี่ นาของบ่ Hieng อยู่พี่กันนี่แหละให้นี่ แล้วก็ให้นี่ นี่อีกสองไร่อยู่เทิงแม่น บ่ทันได้ดุดซ้ำ ไว้แบบมีเงินมีคำเมื่อหน้าแหละจึงค่อยดุด ตอนนี้ก็ดุดปะไว้ดินของเอื้อยเพราะว่าเอื้อยแล้วมีดิน สามสี่ ตอน ถ้าใครเคยเบิ่งคลิปของบ่ Hieng ที่ว่า Hieng เคยไปดุดนาอยู่บ้านเอื้อยนะอยู่ทางพูนแหละ อยู่พุ่นดุดปีกายนี่หกล้านสี่ และตัวนี้ดุดตัวนี้นะสี่ล้านเบิดอยู่สิบล้าน สิบล้านปลายแล้วไปดุดอยู่หน้าหน้าเอื้อย แต่ว่าเอื้อยก็สิแบ่งดินให้นะแบ่งให้ เอื้อยเอื้อยแบ่งให้คนละตอนตัวนี้เอื้อยจะแบ่งให้ Hieng เลยแล้วตัวนั้น Hieng ดุดให้เอื้อยนะแบบนั้น เพราะว่าตัวนี้มันก็ตีนบานรถติดกับแคมบานบานประเสีย ก็เวลาเฮาเฮ็ดนั่นนี่ก็มันก็สะดวกสบาย มื้อนี้เฮาได้มีโอกาส ได้มาซอย อันเกียม จัดสถานที่งานแล้วก็มาเบิ่งงัวเลย ควายยังบ่ทันเห็นซ้ำ ดินอยู่นี่ก็เหมาะได้ Hieng ว่ามื้อหน้าคันเป็นไปได้แล้วอยากปลูก กระท่อมหรือว่าตูบหลังน้อยๆเท่านี้นะพอได้ว่ามาแต่บ้านแล้วก็มากินข้าวมาพักอยู่ในนี้แล้วก็อยากซื้อลักหัวนะอ้อมไว้ดินเท่านี้นี่แล้วก็ซื้อตะนาง ตะนางอ้อมไว้เพื่อบ่กันบ่ให้ไก่บ่ให้หมูเป็ด เข้า เข้านา Hieng แต่ว่าตัวนี้อาจสิเป็นอนาคตพู้นแหละ เพราะว่าตอนนี้เราก็บ่ทันได้เฮ็ดนาตัวนี้มีแต่ปล่อยให้เอื้อยเราเฮ็ดได้ข้าว เท่าใดก็ให้เรากินก่อน มีแต่เราเฮ็ดไว้ก่อนสร้างไว้ก่อนเพราะว่าดินทุกมื้อนี่มันก็เริ่มมีจำกัด มันเริ่มมีบ่หลวงบ่หลายคันเราบ่เฮ็ดเราบ่หาไว้มันสิบ่มีในอนาคต โอเคตอนนี้ กลับไปเฮือนก่อน
อ้าวอันไหนเรื่องตักอันไหนเรื่อง
ดีน้ำน้ำมันจะช่วยได้ดีจังเลยจะได้
ไหนกันเนี่ยเอออายุปีกันเนี่ย
เยอะเออ เออ เทียบได้กันไหน
นี่น้องไม่ชาชอบเออปลาเมินมาไหนก็ได้
เออ
ไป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 
เออเพลงยาวกับปีเดียวยาว
เร่เข้ามากี่เร่
ให้มาไหนมาได้
เมียงไง
มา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 พี่น้อง มะม่วงแก้มแดง อ๋อใหญ่เลยนะ หลังจากที่เฮ็ดหากระไดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังแต่หลังคาบ่ทันแล้วหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็ กินส้มมะม่วง อ๋อ
จะไม่ยัง
ม่วงแก้มแดงมันเลย
เดี๋ยวนี้ อ้าวเปิด อ้าว
ได้
เดี๋ยว ไทย
อืม มันก็สิมันมืดนะ
มันเงี้ยก็ตะ
มากินกันเด้อ อืม อืม
Nhọ chua đấy nhọ này mà đang rình nhọ này hạt thật nhọ phải tuổi hay là việc ta
นี่
Ê, làปืนเลยใช่ไหม ปืนตวง ผมมองหายไหนเติมปลาไหลบาดกล้องบาดกล้องไหน
มื้อนี้ พี่น้องเฮามาครบรถ ครบผู้ชาย ชวนมายิงอาจจะได้มาน้ำลัง เพราะว่างานนี้ ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์พู้นแหละ เพื่อสิแล้ว
ตลาด
กินหลายคน
โชว์เดาน้ำ เอ็มโชว์
โดนบ่ได้กินมันก็แซ่บ
รับการโชว์
ตอนเที่ยงกินหยังก็แซ่บแบบ
กันนะครับ
กินหลายๆคนน่ะนะ
โอ้ยงี้ระเบิดไม่เลยตะทั้งนี้เรื่อยมันตุ๊กตา
ถือว่าตอนนี้สำเร็จเสร็จสิ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนมุงผ้าบัดทางเทิงมุงหลังคาแม่น จะมุงใกล้ๆกับมืองานพุ่นแหละ สำหรับมืองานแม่นยังบ่ทันฮู้ว่า สิได้เริ่มงานมื้อใดแต่ตอนนี้ก็ต้องได้กะเกียมไว้นี่ แล้วๆยังแต่คันได มื้อนี้มื้อนี้บรรยากาศดีอีกได้คือกันกับเมื่อวานนี้ออกนาเลย สังเกตเบิ่งแบบฟ้านะ ท้องฟ้าสวยงาม ยังท่าแต่น้องสายกำลังไปตัดไม้เฮ็ดคันได
พอที่ มาออกไปออกไปหรอก
ส่วนทางเทิงก็จะประมาณนี้นี่ เฮ็ดบ่กว้างปานใดห้าคูณห้ารับห้องกับคนพอดีร้อยยี่สิบแต่ว่าก็ต้องอัดแน่นเลย นี่ ขนาดเป็นบอนที่เฮ็ดคันไดขึ้น ต้องแยกส่วนหลายเฒ่าแก่เขาเจ้าจะเข้าไปอยู่ในในอยู่ในเฮือน เฮาก็เฮ็ดแปะผ้า และก็ต่างกับงานดองของน้องสาวของบ่าว Hieng เองปีกายนี่ ตัวนั้นจะเฮ็ดติดกับดินเพราะว่าฮีตแต่ละฮีตมันบ่คือกัน บาง เฮือนบางฮีตเขาเจ้าก็จะเฮ็ด เฮ็ดอยู่อันอยู่อันติดกับดินเลยนะ ก็ดีแต่บางคนฮีตบางคนก็จะเฮ็ดติดกับเฮือนผ้าเฮือนแบบนี้นี่ ตัวนี้เราต้องถามทั้งสองฝ่ายว่าเราสิตกลงกันเฮ็ดแบบใด นี่ก็จะประมาณนี้แหละ มันก็บ่ค่อยใหญ่ถือว่าเร่งมือเดียวแล้ว วันนี้งานวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นงานมื้อนี้สำเร็จเสร็จสิ้น ก็ถ้าฟังเบิ่ง สภาพอากาศมื้ออื่น แล้วจะไปทางใดต่อ ฝากทุกคนติดตามไว้ เอามะพร้าวก่อน บ่ได้กินมะพร้าวโดนแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโน่นนี่ลานสายกำลังจะขึ้นไปเอา เป็นมะพร้าวของลานเฮือนหลังนี้ ก็จะขึ้นอ่ะ
บอยพี่รองพี่
ขึ้นให้กิน เฮ็ดเวียกเมื่อยก็ต้องกิน บำรุงตัวเองแหน่จักหน่อย บ้านหลังนี้แม่นบ้าน Hieng ที่ว่าเคยเรียนในสมัยน้อยๆคือ Hieng หลังจาก Hieng เรียนจบมหนึ่งเออหลังจากจบปห้าแล้วเข้าไปเรียนอยู่ในเมืองนอง จบมหนึ่งและมสอง Hieng กลับมาเรียนต่ออยู่พี่แต่ว่าอยู่บ้านนี้ก็บ่มีโรงเรียนคือกันแต่ว่าบ้านมันไกลบ้าน Hieng มันบ่มีโรงเรียนมัธยมเลย Hieng ก็เลยว่ามาพักอาศัยนำเฮือนเอื้อยนี่และไปเรียนต่ออยู่บ้านสวงมสองมสามมสี่บ้านพ่อดอง เป็นบ้านพ่อดองแม่ดอง แล้วก็อาศัยอยู่ในเฮือนหลังนี้หลังเก่าๆแต่ก่อนสามปี ก็ถือว่าคนในบ้านนี้ก็ Hieng รู้จักเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในสมัยนั้นแม่นแม่น Hieng มาอยู่พี่และอาศัยชีวิตอยู่ในนี้สามปี
นี่เลยเพื่อนมันก็น่ะเราแก้ด้วยนะเตะฮะ มันก็ไอ้เป็ดเพื่อนกี่ มากระยาวให้ พึ่งมันก็เบียดแล้วก็ตะนี่เป้
ขึ้นต้นไม้กับลมแบบนี้นะ ย่านเลย แต่ก่อนนะสูงส่ำนี้ก็ยังขึ้นได้แบบโตเฮายังบ่ได้หนักกำลังขึ้น ช่วงนั้นนะห้าสิบปลายโล เดี๋ยวนี้หกสิบโลแล้วบ่กล้าขึ้นอีกอย่างเฮาก็ <laughs> อายุหลายแล้วขึ้นไป มัน ลักษณะอยากคือต้นไม้มันมื่นนี่แหละมันอยากพลาดนี่แหละขึ้นไปมันเสียวแฮงได้จนบ่กล้าจะขึ้นแหละยากขนาดใดก็บ่ขึ้น มีแต่ให้เด็กน้อยเขาขึ้น อ้อลมแฮงนะมื้อนี้นะ เวลาเฮาเว้าเสียงมันเข้ากล้องแบบ บ่ได้ชัดเจนเสียงนะ เสียงลมมันสิดังกว่าเสียง เว้าอีก มะพร้าวยังอ่อนกินบ่ได้ซ้ำมันแตก ลองเก็บมามักหนึ่งมันอ่อน ตกมาแล้วก็แตก บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่พอดีกินหรือบ่
เอาไม่รับ
หนึ่งสองสาม
เตียเตียตัว <laughs> ชัดเลย
มักนี่บ่แตกมักนี่นะ พอดี หลานสาวเราโยนลงมา Hieng หับบ่แตกเด้ แต่ว่ามันก็สิค่อนข้างหนักมันข้าวใหญ่เด้ ประมาณสองกิโล แต่ว่าคันเฮาทิ่มลงนี่บ่แน่เด้บางหน่วยมันก็สิแตกมันยังอ่อนอยู่
เยอะสิปลา
ได้มาสามหมากและสองหมากบ่แตกหมากหนึ่งแตกหมากหนึ่งมันบ่ถึกกระสอบ หมากหนึ่งถึกกระสอบหมากหนึ่งแหละ Hieng หับเองนี่ ผมกระสอบไปแบบนี้เพราะว่ามะพร้าวพอดีกินนะนะ สี่หมากแล้วตอนนี้บ่แม่นสามหมากได้สี่หมากแล้ว เด้อมาอีก ตึบอืม บ่แตก ดึมโอ้โห คัก
แค่มันเซอร์เลย
ต้องโยนเทื่อละหมากเพราะว่าสองหมากยันมันบ่ถึกกระสอบแล้วมันสิแตกบ่ได้นำได้แต่กินแต่
อ๋อแต่ว่าเวลาเครื่องไว้ดอกไม่นี่คือเครื่องเอาในระวังหน่อย
เนื้อมัน นวลมัน มาอีกตึม
อ๋อ
โอ้คัก
ยี่ยี่ละเปล่า
ได้แล้วบัดนี้ อันนี้แปดหน่วยส่วนหน่วยหนึ่งมันแตกผู้ไว้อยู่เทิงเนาะ ได้แต่แปดหน่วยก็ทำสิกินแล้วเลือกกินคนละหมากก็พอแล้วนี่ มีแต่ หน่วยงามๆเลย ไป ได้คือสมุนไพรอ่อนเนาะ
นี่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 คนมา
<laughs> ไปก่อนวันนี้ <laughs> เฮ้ย ต้องลองก่อนโอ้ยหวานเบิ้ง กับบ่ได้ บ่ได้อ่อนไปเลยได้ บ่ได้กินเลยนี่ ถือว่ามื้อนี้ได้กินทั้งมะม่วงได้กินทั้งมะพร้าวอ่อน บ่ได้กินดนเลย หวานมัน
เว้ยนี่ล่ะตาดวง
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้คือยามที่สุดคือผู้ พกมะพร้าวยามมันตกใส่หัว ต้องหนีก่อน นี่ไปกินบอลที่ปลอดภัยทุกคน มะพร้าวพอดีกินได้ เนื้อมันนี่ เนื้อนวลมันนี่ก็พอดีคัก หัวมันนี่ก็สามารถกินเมียงได้นี่มันยังอ่อนอยู่ สมพอดอกมันตกมาหนึ่งแล้วแตก มันตกบ่ถึกอันกระสอบนะ มาเด้อพี่น้อง
Cái này là cái này cái nó mà đọc thế này
Ở nhà không đây đây
แม่พิมพ์
ไอ้นี่มันเจาะน้ำตาลแต่จ้ะโอเค Hieng không lịch nào
หืม
Đào vào
Cái xe này anh là này
Nặng là cao phụ.
Bibi bibi kalau bibi
ก็จะต้องใส่น้ำตาลอีก
bibi cái đó đâu vậy
แต่ว่า Hieng กินแบบสดๆได้ เบิ่งแบบนี้สิหวานกันบ่
ฮะนี่อย่าลอยๆไป
บ่มักบ่มักที่ว่าแบบเวลาเราปรุงใส่น้ำตาลนี่มันก็แซ่บไปแบบนึงอีก แต่ว่าสิมักแบบสดๆแบบธรรมชาติมันสิหวานกว่า แล้วก็มัน พร้อม
นอนนอนค่ะ
จ้าไฟ
นี่เราเอาพอบุญข้าวคนทวงเพียนเลย
น่ะมากินละ
หมดแล้วเสียงมงเลยข้าวข้าวหมด
จ่ายส่งกินแน่จ้า
ตัวอย่างพี่ นี่พาดเสียงกันเลยก่อน
ถือว่าผลงานของซุมเฮามื้อนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้น ทั้งคันใด เฮ็ดก็บ่ได้ใหญ่ดอกห้าคูณห้าก็พอดีอยู่หับห้องประมาณร้อยสาวประมาณนี้แหละ พวกเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิมาหลายส่ำใด แม่นอยู่บ้านเขา ใหญ่แต่บ่ฮู้ว่า พี่น้องเขาสิมาเบิดครบหรือบ่ เดี๋ยวคลิปนี้ Hieng กาสิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนทุกคน แล้วมาพ้อกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบายก่อน